ชายโชคดีครับ <laughs> ชายโชคดีอ้อนอ้อนชายโชคดีอ้อนหลวงปู่แล้ว ชายโชคดีอ้อนหลวงปู่แล้ว หนุ่มโชคดีหนุ่มโชคดีเด็กชายโชคดี ชายโชคดีครับ ชายโชคดีนอนกระดิน นอนกระดินจะหลับแล้วจะหลับแล้วจะหลับแล้ว <laughs> เล่นกันเล่นกันโอ้วันนี้เล่นกับ สีหนุ่ม สีหนุ่ม เล่นกับน้องโชคดีน้องโชคดีเล่นกับพี่สีหนุ่ม น้องโชคดีเล่นกับพี่สีหนุ่มกอดคอ กอดคอรัดฟัดเวียง จุ๊บจุ๊บอะจุ๊บจุ๊บอะจุ๊บจุ๊บอะจุ๊บจุ๊บกอดคอจุ๊บจุ๊บกันเลย กอดคอจุ๊บจุ๊บเลยโอ้โหเล่นกันใหญ่กอดคอจุ๊บจุ๊บ <laughs> น้องโชคดีเอาขี่หลังขี่หลังน้องโชคดีขี่หลังของพี่สีหนุ่มพี่สีหนุ่มกอดกัน กอดเล่นเล่นกับน้องดีจังเลย พี่สีหนุ่มสีหนุ่มเล่นกับน้องจังเลยดีจังเลย น้องเล่นแรงเปล่า <laughs> น้องเล่นแรงหรือเปล่าน้องเล่นแรงแกล้งพี่สีหนุ่มแล้ว แกล้งพี่สีหนุ่มแล้วพี่สีหนุ่มเล่นหยอกเล่น พี่สีหนุ่มหยอกเล่นเอาละจุ๊บ เขี่ยมือจับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อยกอดรัดฟัดเวียง กอดรัดฟัดเวียงสู้กันสู้กัน มือตักออกไว้ มือผลักออกไว้ไอ้น้อง กอดคอมาโน้มคอมา โน้มคอมา งับหูงับหู <laughs> งับแขนละงับแขน <laughs> เล่นกันสนุกสนานเลยนะ เล่นกันสนุกสนานเลยนะ ข้างๆนี้ก็มี ข้างๆนี้มีไม่สีลายน้อย สีลายน้อยสีลายน้อยก็อยากเล่นบ้าง สีลายน้อยก็อยากเล่นบ้าง ไม่ได้เล่นกับเขาเลย เล่นกันใหญ่เล่นกันใหญ่เลยน้องมาเลยมาเล่นเลย น้องน้อยมาเล่นด้วยน้องน้อย น้องน้อยเจ้า ชาไข่มุก ชาไข่มุกก็มาเล่นกับพี่สีหนุ่มด้วยมาเล่นกับพี่โชคดีด้วยโอ้ไปละไปไหนละ <laughs> โอ้แก๊งเด็กน้อยกองครึบคึบ แก๊งเด็กน้อยกองครึบคึบ ชามะนาวชานมชาลี ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าชาลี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  <laughs> ชาลีเล่นกับข้าวเจ้าเล่นกับ ชาไข่มุก ชาไข่มุกแม่จำปี โยนนั่งคุมเชิงอยู่ แม่จำปีนั่งคุมเชิงอยู่เลยเล่นกันใหญ่ละเล่นกันใหญ่เอากอดรัดฟัดเวียงกอดรัดฟัดเวียง กอดรัดฟัดเวียงกันใหญ่ละ ชาลีเล่นกับ ข้าวเจ้า ชาลีเล่นข้าวเจ้าสอดรัดฟ้าเวียง เอาชามะนาวไปด้วยชามะนาวไปด้วยเอาชานมก็ไปด้วย ชานมแอบ ชานมอันนั้นข้าวหอมมาแล้วข้าวหอมก็มา ข้าวหอมก็มาครับ ชามะนาวกอลัดฟ้าเวียงกับ ชาไข่มุก ชานมชานม <laughs> ชานมชามะนาว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็มา ข้าวเหนียวก็มาเอาชาลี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 อันนี้ข้าวหอม <laughs> นี่ข้าวหอมข้าวหอม ข้าวหอมหลวงปู่จำสับสนละหลากหลายวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา จำไม่ค่อยได้เลย สับสนนิดหน่อยครับ แม่จำปีเล่นกับลูกนะแม่จำปีเล่นกับลูกนะแม่ปีเล่นกับ ชาไข่มุก แม่จำปีเล่นกับชาไข่มุกอยู่ข้างๆนี้น้องข้าวเหนียว น้องข้าวเหนียวค่ะ ข้าวหอมข้าวหอม ชาลีชาลีข้าวหอมชาลี ข้าวเหนียว ครับเล่นกับเด็กๆตระกูลชาแล้ว มาเยี่ยมลูกของแม่จำปีมาเรียกของแม่เนื้อลายบ้าง ลูกของแม่เนื้อลายลูกของแม่น้ำตาลลาย ลูกของแม่น้ำตาลลาย บุญ หลาย บุญทอง แม่น้ำตาลลาย ครับมาเยี่ยมแม่น้ำตาลลาย แม่น้ำตาลลายหลวงปู่มาเยี่ยม ปู่มาเยี่ยมเด็กๆค่ะ น้องบุญทอง น้องบุญทองหลวงปู่มาเยี่ยมค่ะ น้องบุญทองหลวงปู่มาเยี่ยมครับ สวัสดีเด็กๆลูกแม่น้ำตาลลาย อ๋อหลวงปู่ตามหาไม่เจอนี่เอง แม่น้ำตาลลายเขาไปล่าเหยื่อมาให้เจ้าเหมียวเหมียว จับลูกหนูนามา เจ้าเหมียวเขาเลย มานั่งเล่นกันอยู่ตรงนี้ครับ หลวงปู่ว่าตามหาไม่พบ ที่แท้เขาหลบอยู่ตรงนี้เองมาเล่นตรงนี้สนามหญ้า สนามหญ้าตรงนี้ครับ เจ้าแม่น้ำตาลลายเขาเก่งมากไป ล่า ลูกหนูมาให้ลูกๆเขาเล่น ลูกๆเขาซ้อมล่าเหยื่อ เป็นวิธีของแม่น้ำตาลลาย สัญชาตญาณของแม่ วันก่อนก็เห็นเขาคาบมาอย่างนี้บ่อยๆ เขาจะคาบมาให้ลูกๆเขาเล่น ทั้งลูกๆเขาอาหารให้ลูกเขากินด้วยครับ ซึ่งเขาเป็นแม่ที่ยอดเยี่ยมเลย ข้างบนหลังคานี้ก็มีใครอยู่นี่ ถ่ายดูหน่อยสิโอ้หลังคานี้มี เจ้า ดังหางมน ดังหางมนขึ้นอยู่บนหลังคานี้ครับ ขึ้นอยู่บนหลังคานี้ อยู่ที่สูงมองหาเด็กๆได้เห็น แม่น้ำตาลลายก็อยู่ตรงนี้ แม่น้ำตาลลาย เจอแล้วครับแม่สีเทา แม่สีเทาที่ ทุกคนถามหาอยู่มาเล่นอยู่บนบ้านหลังคาบ้านนี่ ซึ่งเอาลูกไปฝากไว้กับแม่จำปีเลี้ยงเรียบร้อยครับ แม่เทาก็ ตอนนี้ไม่ได้ห่วงกังวลอะไรแล้วแค่ ชำเลืองมองอยู่ไกลๆ ลูกของแม่สีเทาปลอดภัย ฝากลูกแม่จำปีเลี้ยง ครับดูเขามีชีวิตที่อิสระขึ้น สดชื่นปีนป่ายไปมาเที่ยวเตะตามแม่ที่ แม่โสดไม่ต้องมีภาระเลี้ยงดูลูก ครับหลวงปู่ก็ขอฝากคลิป นี้ไว้ให้กับ FC ทุกคนได้ดูกัน เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ลูกของแม่น้ำตาลลายก็กำลังกินอาหารที่คุณแม่เขาไปหามา เป็นหนูนา แม่เขาเป็นคนคาบมาให้ กินกันอยู่บริเวณนี้ครับ ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขออนุโมทนาสาธุกับ FC ทุกคนทุกท่านที่ ติดตามชีวิตของน้องเหมียวมาตลอดมาและตลอดไป ขอให้มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ